สวัสดีค่ะ 4 วัน 3 คืนในเวียดนามนะคะ ฉบับไปกันเอง แล้วบวกอีก1คืนพิเศษเพราะว่ามีพายุนั่นเองค่ะ นี่เราก็เดินออกจากสนามบินนะคะ ไปหาเช่ารถมอเตอร์ไซค์เผอิญได้เช่ามอเตอร์ไซค์ค่ะในราคา 917 บาทไทยนะคะ แล้วก็เสียค่ามัดจำ 1,000 บาท ใส่หมวกกันน็อก 100% นะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะว่าคนขับกันเยอะมากๆเลย เราก็จะใช้สัญญาณในการบีบแตรนะคะ
ใช่ไหมเกือบเต็ม
อันนี้เราก็ไปเติมน้ำมันกันค่ะ
เฮ้ย นิดเดียวเองว่ะ
เราลองเติมไป 150 บาท แต่ก็วิ่งได้ทั้งหมด 4 วันนะคะ นี่เราก็ข้ามสะพานมังกรไปค่ะ โอ้โห รถเต็มเลยนะคะ แต่ว่าก็ส่วนมากก็จะขับกันอย่างปลอดภัย ขับช้าค่ะ ไม่ขับเร็ว ขับไปเรื่อยๆ ก็จะเจอกับชายหาดหมีแคว ลมเย็นมากๆ อากาศเย็นสบายเลยค่ะ เพื่อนๆลองดูพยากรณ์อากาศก่อนนะคะ วันที่เราจะไปพรุ่งนี้จะมีพายุค่ะ ลมก็เลยค่อนข้างแรง ชายหาดน้ำก็เลยดูค่อนข้างแรงค่ะ
วันแรกที่หาด เมืองดานังนะครับ
ใช่ หาดชายหมีแคว
360 องศาแน่นอน ไม่เข้ากล้องล่ะ แน่
ถึงที่พักแล้วนะคะ ที่พักของเราอยู่ติดกับชายหาดหมีแควเลยค่ะ ชื่อดีเลมัวโฮเทลนะคะ ซึ่งจองผ่านแอป Agoda เลยค่ะ ถูกมากๆ ได้ราคาที่ถูกเลย ห้องก็ค่อนข้างดีเลยค่ะ เห็นวิวชายหาดด้วย
เดี๋ยวนะมีห้อง
จำราคาไม่ผิดนะคะ ก็จะประมาณ 1,000 ถึง 2,000 บาทค่ะ
ห้องน้ำโอเคอยู่ วิวก็จะเป็นชายหาดแบบนี้เลย
ด้านบนนะคะก็จะเป็นสระว่ายน้ำค่ะ พร้อมวิวทะเลแบบนี้เลย ว้าว และยังมีอาหารเช้าให้ด้วยนะคะ ซึ่งถ้าใครอยากจะหาที่เช่ามอไซค์ก็สามารถเช่าที่โรงแรมได้เลยค่ะ พอเราพักเสร็จเราก็เตรียมตัวเดินทางต่อกันเลยค่ะ ขับมอไซค์คู่ใจของเราสองคนค่ะ รับลมวิ่งขึ้นไปเลาะภูเขาขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อจะไปคาเฟ่สีฟ้าแล้วก็เจ้าแม่กวนอิมกันค่ะ ไม่ทันไรเราก็ถึงคาเฟ่สีฟ้าแล้ว โอ้โห ค่อนข้างใหญ่ค่ะ พอเราจอดรถมอไซค์เราก็เข้ากันไปเลย เขาก็จะบังคับให้เดินไปซื้ออาหารก่อนนะคะ แต่อาหารราคาก็ค่อนข้าง ไม่แพงนะคะ ค่อนข้าง พอดีเลย
ถึง
พอออกจากคาเฟ่สีฟ้าเราก็ไปกันต่อเลยค่ะ ไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมกันค่ะ ซึ่งระยะทางก็ห่างจากคาเฟ่สีฟ้าอยู่ประมาณหนึ่งนะคะ เราต้องขับขึ้นไปอีกเรื่อยๆค่ะ พอขับไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเห็นวิวข้างทางสวยๆแบบนี้เลย
บอกเลยก็มีมอไซค์อ่ะไม่ได้เที่ยวเยอะหรอก
ใช่ ยังไม่ถึง
ถึงแล้วค่ะ หน้าวัดก็จะมีป้ายบอกเราแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเป็นมอไซค์ให้เลี้ยวขึ้นทางด้านซ้ายเลยนะคะ
ไปได้เลย
ทางขึ้นมอไซค์นะคะ ว้าว
แหม โคตรชอบเลยต้องขับมอไซค์เนี่ย
มา
อากาศด้านบนนะคะ ก็จะค่อนข้างเย็นเลยค่ะ แต่บรรยากาศแล้วก็วิวนะคะ สวยมากๆค่ะ จะสวยกว่าในรูปภาพที่อัดวิดีโอนะคะ พอเดินเข้าไปด้านบนนะคะ ก็จะมีวัดต่างๆนะคะ ให้เราได้ไหว้สักการะค่ะ
สวยมากแม่กวนอิมสวยมากค่ะ นี่จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ จ๊ะเอ๋ นี่นะคะสำหรับคนที่ใส่ขาสั้นมาเขาก็จะมีกระโปรงให้ใส่นะคะ เพื่อความสุภาพเรียบร้อย
ค่ะ เมื่อแผนวันแรกเราครบแล้วนะคะ เราก็เลยย้อนกลับมาเที่ยวแถวแถวสะพานมังกรกับสะพานหัวใจต่อค่ะ วันที่2นะคะ เราก็ขึ้นรถที่เราจองจะไปบาน่าฮิลค่ะ วันที่เราจองบาน่าฮิลเราจองผ่านแอปมาก่อนล่วงหน้านะคะ มันจะมีค่ารถ ค่า กระเช้า แล้วก็ค่าอาหารนะคะ รวมอยู่ในโปรโมชั่นด้วยค่ะ จะถูกกว่าเรามาซื้อที่ หน้า งานนะคะ และก็สะดวกสบายกว่าค่ะ อันนี้เราก็จะเป็นทางขึ้นไปบนบาน่าฮิลนะคะ ซึ่งจะงงๆหน่อยนะคะ เพราะว่ามีกระเช้าหลายสายนะคะ ต้องค่อยๆอ่านตามป้ายดูนะคะ
อ๋อไปตรงนู้นหมดเป็นหน้าโรงแรม คนออกไปหน้าโรงแรม
เนี่ยพยายามดูป้าย
ค่ะ จะมีพนักงานนะคะ คอยแจกคูปองเบียร์ฟรีค่ะ และก็ถึงกระเช้าแล้วค่ะ เราไปขึ้นกระเช้ากันเลย
นี่ก็เป็นที่เราขึ้นมานะครับ ค่อนข้างสูง
ถึงแล้วบาน่าฮิลนะคะ เย็นมาก อากาศหนาวมาก บรรยากาศบาน่าฮิลนะคะ
เราร้านอยู่ไหนวะ
จะมีเล่นเกมนะคะ
นี่หมูย่าง
บุฟเฟ่ต์นะคะ แต่คนจะเยอะๆหน่อยอ่ะ เป็นบุฟเฟ่ต์
มาจากมือ ใช่ไหมเนี่ย
ตามห้องต่างๆนะคะ ก็จะมีเกมต่างๆให้เล่นนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ขึ้นกระเช้าอีกสายหนึ่งนะคะ เพื่อไปที่สะพานมือกันค่ะ เที่ยวเพลินไปหน่อยค่ะ กลับก็จะเป็นรอบสุดท้ายเลยที่พนักงานกลับกัน ก็ค่อนข้างจะมืดเลยค่ะ แต่วิวก็สวยมากเลย
เป็นน้ำตก
ที่เราจองโปรผ่านกุ๊กมานะคะ รถก็จะมารอรับพาเรากลับไปที่โรงแรมค่ะ พอถึงที่พักก็หิวเลยค่ะ ร้านอาหารซีฟู้ดเยอะมากๆค่ะ ชายทะเล มื้อนี้ 200-300 ดองค่ะ คุ้มเลยค่ะ วันเสาร์อาทิตย์อย่าลืมนะคะ เวลา 3 ทุ่มก็จะมีการแสดงที่สะพานดราก้อนนะคะ ก็จะมีพ่นไฟพ่นน้ำนะคะ แล้วก็มีการแสดงต่างๆนะคะ
น้ำ โอ้น้ำ โอ้
โอ้ข้างบนเปียกแล้วมั้ง
โอ้ พ่นไฟเสร็จพ่นน้ำต่อครับ เออต้องดูเรื่องเวลาด้วยว่าเวลามันรับไหมเนี่ย
เช้าวันต่อมาพายุจะมีเข้าเลยค่ะ ใครจะมาเวียดนามให้เช็คพยากรณ์อากาศดีๆนะคะ เพราะว่ามีพายุค่อนข้างบ่อยเลย แต่ด้วยความดื้อของเราสองคนนะคะ ก็ยังขับมอไซค์ไปเที่ยวตลาดเก่าอยู่ค่ะ ตลาดเมืองเก่านะคะของเวียดนามนั่นเอง ก็ได้รูปตากฝนมาเลยค่ะ สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นค่ะ ก็คือสนามบินดานังปิดกระทันหันนะคะ กลายเป็นผู้ประสบภัยค่ะ แต่เราก็คุยกับเจ้าหน้าที่แล้วขอขึ้นไฟล์บินที่ยังเหลือที่ว่างนะคะสำหรับเวียดนามเราสองคนหมดไปเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ